เป็นคนที่ชอบสุนัขตั้งแต่เล็กอยู่แล้ว เสาร์อาทิตย์ก็มาทดลองทำงานร้านเพชรช็อปดู ก็ได้พัฒนามาเป็นเจ้าของร้าน ทำงานด้านนี้ต้องชอบครับ ไม่ชอบไม่ได้ Perfect Dog ก็มีอาบน้ำตัดขน ขายของ รับฝากสุนัข ในระยะหลังที่มาเปิดอีกสาขาหนึ่งก็เปิดเป็นโรงเรียนสอนตัดขนด้วย ตอนแรกๆก็ทำการตลาดโดยการที่ติดป้ายโฆษณาตามรถได้ผลไม่ค่อยดี คนที่มาเรียนนี่น้อยมาก ปีนึงไม่เกินสองคนหรอกครับ จะมีเพื่อนอยู่ท่านหนึ่งก็แนะนำว่าให้ทำตลาดออนไลน์ ก็เลยไป สร้างเว็บขึ้นมา หลังจากนั้นผมก็ไปท่องเว็บแล้วไปเจอบัตรคูปองของ AdWords แจกให้เราฟรีๆ หนึ่งพันห้าร้อย บาท โดยที่เราจ่ายเงินให้เขา สี่ร้อย บาทก่อน ปั๊บ เราได้ใช้โฆษณาของเขา หนึ่งพันเก้าร้อย บาท ถ้ามันไม่ได้ผลเราก็เลิก ปรากฏว่าวันหนึ่งมีนักเรียนโทรมา สี่ห้า คน ซึ่งปกติปีหนึ่งมีสองคน วันนี้มี สี่ห้า คนย่อมย่อมประหลาดละ ผมพยายามทำความเข้าใจกับโปรแกรม Google AdWords ที่ให้มา คือผมอ่านแล้วผมก็ติด ผมก็เลยส่งเมลไปที่ Google เลย ซึ่งอันนี้เป็นข้อที่ดีของทีมงาน Google นะ มีคนไทยโทรมาหาผม เขาจะช่วยเหลือให้เราโฆษณาได้อย่างมีประสิทธิภาพ และใช้งบที่น้อยลง หลังจากนั้นเราก็ควรที่จะต้องทำการตลาดเพิ่มมากขึ้น ก็จะมีตัว Google Plus นะครับ จะมีฟีเจอร์อันหนึ่งทำให้ร้านเราเนี่ยลงไปอยู่บน Google Map ซึ่งทำให้ลูกค้าได้เดินทางมาที่ร้านเราได้โดยง่ายเลยครับ ในปัจจุบันเนี่ยหลายๆธุรกิจมันเปลี่ยนไปแล้ว ครั้งหลังสุดที่เดินทางมาจากออสเตรเลียมาเรียนกับผมเนี่ย คือเขาก็ดู Google ถ้าไม่ทำเราก็เสียโอกาสอะใครทำก่อนก็ได้เปรียบ